เออที่ปลายนิ้วพี่องค์ใหญ่อ่ะ
นี่พี่จับตรงนี้ถ่ายภาพถ่ายภาพไปหน่อย
นั่นแหละ
เอาพี่ขอขอโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เออใช่เออโอ้
เอาข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าเอาข้างหน้า
สวยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าโชว์หน่อย
อ่าครับอ่าพี่มองมองตรงนี้หน่อยครับ
โอ้โหสวยมากเลย
เออ
ครับ
ถ้าลองพี่ล้วงมือก็มาจับ
อันนี้คล้ายๆเป็นเม็ดพระศพเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเดี๋ยว
ของพี่โทรศัพท์ของพี่อยู่หรือเปล่า
อันนี้ใหญ่ใส่บาตร
ไลฟ์ไลฟ์เปิดเปิดไลฟ์ไว้ให้หน่อยได้ไหม
ไม่ไรไม่ไร
อ๋อไม่ไม่ทางนั้นเดี๋ยวภาพนี้ก็ได้
อะไรนะ
เม็ดพระศพของ
หอยนะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่
หอย ก้นหอย
เออจับเออพี่
ผ่าน
ไปก่อน
หอม
ไปเดี๋ยวห่อ
มี
โอ้เนาะ
มีมีพระต้วงด้วยมีมีหอย
นะ ยังไม่เห็นอะไรเลยเห็นองค์เดียวกัน
ไม่มีมีก้นหอยโบราณด้วย
เออ
นี่ประมาณ
ก้นหอยเป็นก้นหอย
ไม่รู้เหมือนกัน
ประมาณ รัชกาลที่สี่รัชกาลที่
เป็น
เป็น
ห้า
ก้นหอยรูป
พระพุทธรูปดินเผานะครับ
สมัยรัชกาลที่สี่
นั่นนะโอ้ยังแจ๋วอยู่เลยนะ
อ่าพี่โชว์โชว์หน่อยหลวงพี่
ลองเวียนส่องให้กล้องมาสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหแน่นอนเลยอะ
วันนี้เป็นกลุ่มนะครับของวัดพนมรอกนะครับซึ่ง ทำการบูรณะพื้นอุโบสถนะครับ อันนี้ท่านเจ้าวาดพระครูเบญจการกันตพล
เออแบบถ่ายเลยนะนะถ่าย
กันตจารีนะครับ
หลายบาทเต๋าถ่ายหมดเลย
ครับเจ้าวาดวัดพนมรอกนะครับได้อัญเชิญนะครับขึ้น
ถ่ายไว้
ยังพานที่รองด้วยผ้าขาวนะครับ
เป็นองค์นั้นเลย
แล้วก็จะได้ ทำไปเก็บไว้ที่ตู้เซฟนะครับของวัดพนมรอกนะครับ
นะ
เป็นองค์มันนะพิธี
มาก
นี่พระไง
พระทั้งนั้นเลยองค์เล็กๆอ่ะ เหมือนในพิจิตรเม็ดข้าวเม่าอะไรกันน่ะที่เขาเผาแต่ก่อนไง
ไม่เป็นไรนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยๆลง ค่อยๆค่อย
เอ๊ใช่เปล่าเหมือนกัน
อ่าเห็นไหม
เจ้าว่า โอ้โห ข้างหน้าดูไม่ใช่
ไม่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อยเนาะ
อันนี้หอยอะไรเนี่ย
เป็นงบน้ำอ้อยงบน้ำอ้อย
ก็เรียกว่าอ้อย
พี่ใส่ก่อนเนาะเดี๋ยวขอมันขอเก็บไว้ที่เซฟก่อน
เป็นเบี้ย
ครับใช่ใช่
เป็นเบี้ยแต่ก่อนเนี่ย
ผ่าน
ๆ
เอาเปิดลงเปิดลงก่อนเอองานเจ็ด
เต๋าถ่ายถ่ายช่องนี้หน่อย
แต่นี่นะเดี๋ยวห่อผ้าไป
เป็นเอ็นไม่ใช่ปู ไอ้ห่า
นะครับ ตอนนี้ก็มีการพบเจอพระกรุนะครับ เป็นพระพระผงโบราณนะฮะ เป็นพระผงโบราณนะฮะ ระหว่างการนำดินขึ้นจากเอ่อพื้นโบสถ์นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้มีการพบเจอนะครับ เป็นอีก หนึ่งกรุซึ่งเป็น เอ่อเป็นพระผงโบราณนะฮะ นะฮะเป็นพระผงโบราณ ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ได้ทำการนำเอ่อพระผงโบราณที่พบเจอนะฮะ นะฮะซึ่งเป็นแบบเป็นนี่ฮะเป็นคล้ายๆ เอ่อ อยู่ในกรุนะฮะซึ่งเป็นคล้ายๆว่า เออเป็นไหเป็นโอ่งเล็กๆนะฮะ นะฮะระหว่างการเอ่อนำดินนะฮะขึ้นมาจากพื้นบริเวณพื้นโบสถ์
ใช่ครับ
นะครับ
ถอย ขอเนาะ
นะครับ ตรงนี้ก็นะครับเป็นการพบเจอ นะครับ ผมก็ได้ทำการ
ดับเลยดับเลยจิ้มดินเลย
เอ่อถ่ายนะครับเป็นบันทึกเป็นคลิปวิดีโอ
จิ้มเลย
นะฮะเป็น
เอาเอาไปปักไว้ข้างหลังไปปักไว้ข้างหลัง
พระผงนะฮะพระผงเนื้อดินเก่าโบราณนะครับ
ไปปักไว้ข้างหลัง
นี่ฮะก็ เอ่อมี ผู้ใหญ่โต้งนะซึ่งท่านเป็นประธานชมรมพระเครื่องนครสวรรค์ นะฮะแล้วก็ผู้กำกับนะท่านผู้กำกับ
ท่านผู้กำกับชเลศอ่านดำ
เชเลศ ครับ
ผู้กำกับท่านเลย
ใช่ใช่
ก็ท่านนายกสมาคมพระเครื่องนครสวรรค์
ท่านนายกสมาคมพระเครื่องจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผู้ใหญ่โต้งนะครับ
โอ้ย
นะครับเอ่อส่วนตรง พานนี้นะครับ ก็เป็นภาชนะเก่า โบราณที่เอ่อได้ได้ทำการบรรจุ นะครับเอ่อจำนวนพระผงที่พบเจอนี้นะครับ แล้วก็ แตกนะครับ แตก
อืม
นะครับ
ครับท่านครับ ครับครับ
ตอนนี้กำลังนำเอ่อพระขึ้นมานะครับ นะฮะโดยท่านเจ้าอาวาสนะครับ ได้ กำลังเอ่อเก็บหยิบพระขึ้นมานะครับ ที่พบเจอ นะครับ
ครับครับนายครับ
เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ โบราณ นะครับ ก็เดี๋ยวทางวัดก็น่าจะ เอ่อทำการเก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นมรดกเป็นสมบัติของทางวัด
ครับนั้นครับครับครับนั้นครับ
พนมรอกนะครับอำเภอท่าตะโกนะ
นี่นี่
จังหวัดนครสวรรค์
นี่นี่นี่ นี่ดินทับอยู่ข้างล่างดินทุกก้อนเนี้ย นี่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 
ด้านด้านหน้า
นี่เออ
อ่านะครับ ก็
ด้านหน้า
ช่วยกันมอง
ด้านหน้า
ที่นั่นอีกองค์หนึ่ง
ด้านหน้าหลวงพ่อช่วยขยับไปนิดนึงครับ
นี่นั่นนั่นนั่น
พี่พี่ขอขออนุญาต
เดี๋ยวขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึงกลัวมันจะถล่มลง
ขยับนิดนึงครับด้านหน้า ถอยอีกถอยอีกถอยอีก